สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เป็นเมนูเก็บตกจากตู้เย็นนะคะ มีผักอะไรเราก็เอามาใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะ ในตู้เย็นเราวันนี้แม่บ้านจะมาทำเป็นทูน่าสลัดเหมือนเดิมนะคะทำตอนไหนก็ไม่เคยเบื่อเลยค่ะ กินได้ตลอดเมนูลดน้ำหนักด้วยนะคะ ผักเท่าที่มีเลยค่ะ หรือว่าเพื่อนๆมีผักประเภทไหนก็ใช้ได้เหมือนกันเลยค่ะ แต่แม่บ้านก็คือเก็บผักที่เรามีในตู้เย็น คือเมนูล้างตู้เย็นก็ว่าได้ค่ะเพื่อนๆ ผักเตรียมก็มีแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ มีผักสลัดแล้วก็ แครอทนะคะ หั่นเสร็จก็จะเป็นได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนมากก็ผักทุกอย่างที่ใช้ได้เลยค่ะ เรามีอะไรก็ใส่ตัวไอ้นั้นเลยจ้า เป็นผักคือกินได้หมด แม่บ้านจะมีแตงกวาดองด้วยนะคะ แล้วก็ ลูกมะกอก ลูกมะกอก นี่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างแล้ว เราก็เตรียมเลยค่ะ เตรียมจัดใส่จานเลย ผสม ทูน่า จะเป็นทูน่าแซนด์วิช หรือว่าสเต็กทูน่าก็ได้นะคะ ส่วนน้ำราดแม่บ้านทำง่ายๆเลยค่ะ กระเทียมสับน้ำมะนาว มัสตาร์ดเหลือง หรือว่าเป็นมัสตาร์ดตัวอื่นก็ได้นะคะ เกลือพริกไทย แล้วก็ น้ำมันมะกอกค่ะ ผสมแค่นี้ ใส่ก็ใช้ได้แล้วตัวนี้ อร่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆว่าน้ำเขาข้นไปก็เติมน้ำมันมะกอกลงไป แล้วก็น้ำมะนาวลงไปเพิ่มได้นะคะ ก็จะอร่อยนี่เสร็จแล้วค่ะ น้ำซอสเรา นี่แบบ healthy สุขภาพด้วยนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทูน่า วันนี้ทำทูน่า สลัดทูน่าแบบ จะแม่บ้านใช้แบบทูน่าแซนด์วิชนะคะ เขาจะเป็นเส้นๆ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาทูน่าแบบสเต็กทูน่าก็ได้ค่ะ ได้น่ากินคนละแบบนะคะ จัดใส่จานเลยค่ะ ของทุกอย่างใส่จาน เราจัดเสิร์ฟเลยค่ะ เมนูนี้กินไม่เคยเบื่อเลยค่ะ กินได้ตลอดแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะคะ ใส่ผักทุกอย่างเลยค่ะ แม่บ้านเคยทำมาแล้วหลายครั้งนะคะ แต่ก็ทำอีก เพราะว่ากินแล้วก็ไม่เบื่อ ไม่เคยเบื่อเลย กินได้ตลอด สลัดปลาทูน่า เราเปลี่ยนแค่ผัก ใส่ผักที่เราชอบ หรือว่าผักที่เรามีในตู้เย็นก็ใช้ได้เลย อะโวคาโด อะโวคาโดถ้าเขาจะ อันนี้แม่บ้านใช้แบบเขายังนิ่ม ยังไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ นิ่มเหมือนกันแต่นิ่ม นิ่มน้อย ถ้านิ่ม นิ่มมากๆนี่จะอร่อยค่ะ เขาจะเป็นแบบเนื้อแบบครีมมี่ เขาจะเนื้อนุ่มๆมันๆ อร่อยค่ะ เวลาคลุกเคล้าเข้ากันเขาจะ ผิวเขาก็จะออกมาแบบอร่อย นี่แม่บ้านใส่แตงกวาดอง แล้วก็ลูกมะกอก อันนี้เพิ่มรสชาติไปอีกอย่างหนึ่ง อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ นี่ทูน่า แม่บ้านใช้2กระป๋องค่ะ หรือว่าเป็นกระป๋องเดียวก็ได้ แล้วแต่พอดีผักเยอะ แม่บ้านก็เลยใช้เยอะ แล้วก็แบ่งทานเป็น2ที่ได้เลยค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ทีนี้เราจะราดน้ำ น้ำก็ น้ำสลัด น้ำซอสที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกค่ะ ถ้ามันข้นมาก เพื่อนๆก็เติมน้ำมัน olive oil แล้วก็น้ำมะขาม เอ้ย ขอโทษค่ะ น้ำมะนาวได้นะคะ นี่ค่ะ เสิร์ฟแล้ว แล้วก็เตรียมชิมได้เลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ อันนี้มีเพิ่มมาค่ะ แม่บ้านเติมด้วยซาซิมิซีดค่ะ เวลาเคี้ยวโดนจะเป็นกรุบกรับจะได้หอมๆนะคะ งาขาว เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ